กันต่อที่กล้าธรรมค่ะที่ออกแถลงการสนับสนุนคุณอนุทินให้นั่งนายกรัฐมนตรีโดยบอกว่าปล่อยให้ประเทศเกิดสุญญากาศไม่ได้โดยเด็ดขาดและที่สำคัญก็ ยืนยันอีกเสียงนะคะว่าทางภูมิใจไทยยอมรับเงื่อนไขนะคะของทางพรรคประชาชนนี่คือแถลงการนะคะกล้าธรรมค่ะโดยคณะกรรมธิโดยคณะกรรมการบริหารพรรคร่วมกับสส พิจารณาแล้วนะคะรับฟังความเห็นของสมาชิกพรรคทุกคนกำหนดทิศทางต่างๆเนื่องด้วยสถานการณ์ในประเทศตอนนี้ค่ะจำเป็นต้องมีฝ่ายบริหารมาขับเคลื่อนแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกด้านทั้งความขัดแย้งระหว่างประเทศเรื่องเศรษฐกิจทั้งภายในภายนอกปัญหาสังคมด้านต่างๆต้องเร่งด่วนไม่สามารถประวิงเวลาได้ดังนั้นแสดงจุดยืนออกมาเป็นข้อๆดังต่อไปนี้หนึ่งค่ะพรรคกล้าธรรมยึดถือสามสถาบันหลักได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นถ้ามีการเสนอแก้กฎหมายในอนาคตไม่ว่าจะรัฐธรรมนูญหรือว่าฉบับต่างๆเนี่ยนะคะจะต้องไม่กระทบสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมใจคนไทยอย่างเด็ดขาดข้อที่สองค่ะการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรสามสิบล้านคนในประเทศโดยการปกป้องผลประโยชน์พี่น้องเกษตรกรเหนือประโยชน์อื่นใดของกลุ่มทุนโดยพรรคภูมิใจไทยยอมรับเงื่อนไขของกล้าธรรมเช่นกันแล้วก็ขอให้ความร่วมมือร่วมกันค่ะในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ภายใต้กติการะบอบรัฐสภาจึงขอเรียนนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้พรรคกล้าธรรมยึดประโยชน์ประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักโดยไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์การเมืองเข้าสู่สภาวะสุญญากาศขาดทิศทางในการพัฒนาได้พร้อมยืนอยู่เคียงข้างประชาชนคนไทยในช่วงวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยยึดระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ลงชื่อเอาไว้พรรคกล้าธรรมสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังนั้นเมื่อดูเสียงสนับสนุนคุณอนุทินในตอนนี้ ถ้าดูตัวเลขกันจริงๆก็น่าจะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภูมิใจไทยหกสิบแปดพรรคประชาชนที่อ่ะยังไม่ตัดสินใจแต่ถ้าร่วมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามกล้าธรรมยี่สิบห้าพรรคประชาพลังประชารัฐสิบแปดกลุ่มคุณสุชาติมาสิบหกเสียงค่ะแล้วก็ไทยสร้างไทยหกพรรคเล็กสี่เสียงพรรคประชาธิปัตย์สองเสียงเป็นธรรมหนึ่งเสียงตอนนี้สองร้อยแปดสิบสามถ้ารวมพรรคประชาชนแล้วนะคะแล้วก็ยังมีอีกแว่วๆว่าจากสีแดงอีกสิบบวกใช่ไหม
ค่ะ
สิบบวกบวกด้วยอ่ะลุ้นกันค่ะ